สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องไร่ปลื้มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี เคล็ดลับดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับกระแสต้นไม้ด่างนะครับ ก็กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่นะฮะ บางท่านนะครับก็ ไปหาซื้อนะครับ ไม้ด่างนะครับ เพื่อที่จะมาจำหน่ายนะครับ แต่ ต้นไม้บางอย่างนะครับ ก็หายากนะครับ ก็จะหายากนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับ ต้นไม้ หนึ่งอย่างนะครับ ต้นไม้หนึ่งชนิดนะครับ ที่ เราสามารถจับต้องได้นะครับ ที่ราคายังไม่สูงเกินไปนะครับ เราก็จะสามารถนำมาต่อยอดเพื่อที่จะ ทำให้มีมูลค่าเพิ่มนะครับ ต้นไม้ชนิดนั้นก็คือต้นนี้นะฮะ เป็นพลูด่างนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นพลูด่างนะครับ ที่ผมไปซื้อมาจากร้านขายส่งนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกระถาง ขนาด 4 นิ้วนะฮะ กระถางขนาด 4 นิ้ว ผมก็ซื้อมาแค่ 15 บาทนะครับ เราจะมาทำให้เพิ่มมูลค่าได้ยังไงนะครับ ก็ชมกันในคลิปได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำให้พลูด่างของเรานะครับ มีมูลค่าเพิ่มนะครับ นี่นะฮะ อย่างนี้นะฮะ อันนี้พลูด่างนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ก็ จะมีราคาอยู่ที่ 15 บาทนะครับ เป็นราคาที่เขาส่งมานะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการ เพิ่มมูลค่านะครับ ให้พลูด่างนะฮะ จาก 15 บาทนะครับ จะเพิ่มมูลค่าได้ยังไงนะครับ ก็มาเชิญชมกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเทคนิคนะครับ การย้ายกระถางนะครับ ย้ายใส่กระถางให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เพราะเวลาถ้าเราทำให้มันใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็สามารถขายได้ราคาขึ้นอีกนะครับ ผมก็จะใช้กระถางนี้ฮะขนาด 8 นิ้วนะฮะ นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะครับ ตาม ร้านอุปกรณ์การเกษตรทั่วไปนะครับ น่าจะอยู่ที่ราคาลูกละ 5 บาทนะครับ ถ้าขายปลีกนะครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคาส่งนะครับ ก็ ตกอยู่ที่ลูกละ3บาท50 ตังค์นะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีนี่ฮะขุยมะพร้าวนะฮะ นี่นะครับ ขุยมะพร้าว อย่างที่2ก็จะเป็นกระถางแค่นี้นะฮะ2อย่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะย้ายลงกระถางนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเอาน้ำลดขุยมะพร้าวนะครับ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื่นนะครับ เวลาเราเอาไป เติมใส่กระถางนะครับ เราจะได้กดได้แน่นๆนะฮะเดี๋ยวไปดูกันฮะวันนี้น้ำที่ใช้ลดนะฮะผมก็จะผสมนี่ด้วยนะฮะฮอร์โมนน้ำซาวข้าวด้วยนะฮะ เผื่อว่า พลูด่างของเรานะครับ จะได้ รากจะได้เดินดีๆนะฮะนี่นะฮะ ก็จะใช้3ช้อนนะครับ ต่อน้ำ10 ลิตรนะฮะเดี๋ยวไปดูกันฮะ เราก็จะค่อยๆลดนะฮะ ค่อยๆลดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ผสมไปเรื่อยนะครับ นี่นะฮะ จะทำให้ขุยมะพร้าวมีความชุ่มชื่นนะฮะ แล้วก็จะทำให้เหนียวนะฮะเวลาเราเอาไปอัดใส่กับ เวลาที่เราเอาไปอัดใส่ในกระถางใหม่นะครับ ก็จะแน่นดีนะฮะจะแน่นง่ายนะครับ ก็จะไม่ฟู ก็จะลดไปเรื่อยๆนะ ขุย1กะละมังนะฮะก็จะใช้น้ำประมาณ10 ลิตรก็พอดีนะฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรา มาทำการย้ายใส่กระถางเลยนะฮะ นี่นะฮะ เราก็จะนำขุยมะพร้าวนะฮะรองก้นไว้ก่อนนะฮะ ประมาณครึ่งกระถางนะครับ นี่ฮะ ใส่ก่อนนะฮะครึ่งกระถาง แล้วก็ทำการย้าย นี่ฮะโหรากเขาสวยมากเลยครับ ถ้าอย่างนี้ติดง่ายครับเนี่ย ถ้าหากเพื่อนๆไปเลือกซื้อนะฮะไปเลือกซื้อนะครับ ก็ ไปเลือกซื้อที่พุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยมานะครับ เพราะว่าเวลาเราย้ายลง กระถางปุ๊บ มันก็จะสวยเลยนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะครับ เราก็ไปเลือกที่มันสวยๆมาเลย นี่ฮะพอได้แล้วเราก็เอามาใส่นะฮะ ยัดใส่เลยครับ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ อาจจะสงสัยนะครับทำไมถึงใส่แค่ขุยมะพร้าวนะฮะทำไมถึงไม่ใส่ดินเลยนะครับ ผมก็จะบอกว่าปกตินะฮะ พวกพลูด่างนะครับ ไม้เลื้อยตระกูลพลูด่างอย่างนี้นะครับเขาก็จะใช้แค่บางท่านก็จะใช้แค่ กาบมะพร้าวหรือว่าเป็นมะพร้าวสับนะครับ ก็จะใส่ ใส่ไว้แค่นี้เขาก็ สามารถเจริญเติบโตได้แล้วนะครับ อีกอย่างก็จะทำให้มีน้ำหนักเบานะฮะน้ำหนักเบาแล้วก็ง่ายต่อการขนย้ายนะครับ นี่นะฮะ เราก็อัดให้แน่น ๆ เลยนะนี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่นะฮะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำให้พลูด่างของเรานะครับ ที่ซื้อมานะครับ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่เราลงทุนอีก ประมาณ 10 บาทนะฮะ ลงทุนไปอีกประมาณ 10 บาทนะครับ เราก็จะขายกระถางนึงประมาณ 50 บาท 60 บาทเราก็ขายได้นะฮะนี่นะฮะ แค่นี้เราก็สามารถขายได้เลยนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงก็ขายได้เลยนะครับ เพราะว่าที่เราซื้อมานี่ก็พุ่มใหญ่อยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะ ถ้าหากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ช่วยกันแชร์นะครับ เพื่อส่งต่อนะครับ ความรู้นี้นะครับ ไปให้ หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เขาอยาก มีรายได้เสริมนะครับหรือว่า อยากหารายได้เพิ่มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ต้นไม้เหล่านี้นะครับ ก็เป็นไม้กระแสอยู่นะครับ ก็จะ ขายได้ง่ายนะฮะขายได้ง่ายนะครับ ก็ลอง เอาวิธีนี้นะครับ ไปใช้ดูนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องไร่ปลื้มเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ